ทุกคน วันนี้จะพามากินข้าวจี่ ข้าวจี่หรือขนมปังปาเต้ เป็นของลาวค่ะทุกคน วันนี้เขามาขายค่ะทุกคน เขาหาบมา เขาขึ้นเรือมาแล้วเขาหาบ ใช้ไม้คานหาบมา มีหลายอย่างค่ะทุกคน มีลูกชิ้น มีหมูยอ มีผัก มีข้าวจี่ปาเต้ แล้วก็มีเป็นขนมปังก้อนค่ะทุกคน ก้อนยาวๆ หน่อย ยาวประมาณศอกหนึ่งค่ะทุกคน แล้วข้าวจี่ปาเต้ ปั้นหนึ่งหรือก้อนหนึ่ง ราคา 10,000 ค่ะทุกคน ฟังดูแล้วอย่าตกใจนะ 10,000 กีบค่ะ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็อยู่ราวๆ 30 บาทค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เขาขึ้นเรือมา เขามาขายทุกวัน อยู่ที่ดอน ไม่อดนะคะทุกคน ได้กินเหมือนกัน ช่วงนี้เป็นช่วงทำงาน ช่วงลงเวียกลงงานของคนที่นี่ ที่ดอนต่ำ ทีนี้เขาก็ไม่ค่อยมีเวลาจะทำกับข้าว ไม่ค่อยมีเวลาจะไปตลาดค่ะทุกคน ไปตลาดก็ไกล กว่าจะนั่งเรือ กว่าจะขึ้นฝั่ง แล้วกว่าจะไปตลาดหาซื้อกับข้าวกับปลา แต่นี่เขาหามาขายให้ถึงที่เลยค่ะทุกคน สะดวกมากๆ ใครอยากได้อะไร เป็นหมู เป็นไก่ หรือของต่างๆ ที่เราอยากได้ค่ะทุกคน สั่งเขาได้เลย ให้เขาเอามาให้ได้ โดยที่เราไม่ต้องไปเอง ส่วนราคาก็ไม่ได้แพงมากมายเท่าไหร่ค่ะทุกคน ก็ยังดีกว่าที่เราเสียเวลาไปเองค่ะ ถ้าเราไปเองเราก็ไม่ได้งานทางนี้ งานของเราก็จะช้าไปอีกค่ะทุกคน สู้เราสั่งเขาไปเลย เดี๋ยวเขาหามาให้ค่ะ อย่างกับวันนี้ค่ะทุกคน เราก็ซื้อมาหนึ่งปั้นค่ะ ปั้นใหญ่ด้วยนะคะทุกคน ข้างในก็มีไส้ เน้นๆ เลยค่ะ ไส้แน่นๆ เป็นไส้หมูยอ หมูหยอง แน่นๆ เลยค่ะทุกคน แล้วก็จะมีแครอทซอย หัวผักกาดซอย ใส่รวมไปด้วยค่ะทุกคน และก็มีผักชีแจมไปด้วยค่ะ เวลาจะกิน เราก็มาโรยด้วยซอสพริกอีกทีค่ะทุกคน ทีแรกก็ดูเป็นปั้นใหญ่ กินไปกินมา จวนจะหมดแล้วค่ะทุกคน นึกว่าจะกินไม่หมด เรียกคนขับรถ คนขับรถไม่หันเลยค่ะทุกคน เราก็ว่าจะแบ่งให้ด้วยคนละครึ่ง แต่เขาไม่สนใจเราเลย เราก็เลยกินคนเดียวค่ะทุกคน กินไปกินมา กินมากินไป ก็หมดจนได้ค่ะทุกคน ก็อร่อยอยู่นะ เดี๋ยววันหลังซื้อใหม่ค่ะทุกคน